มาดูข่าวคราวของบจ.กันหน่อยตอนนี้กระแสเรื่องโควิดกระแสเรื่องฟ้าทลายโจร อยู่ในความสนใจของผู้คนจำนวนมากนะครับเพราะว่าว่ากันว่าเป็นสมุนไพรที่สามารถจะลดความรุนแรงของโควิด สิบเก้า ได้ในแง่ของผู้ติดเชื้อนะครับ บริษัทที่เกี่ยวข้องอย่าง DOD Biotech ก็ได้อานิสงส์ตามความนิยมตามเรื่องนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่า ไปดูออเดอร์ในการผลิตจะพบว่าพุ่งขึ้นสูงมากนะครับคุณสุวารินทร์ก้อนทองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของ DOD Biotech นะครับบอกว่าตอนนี้มีลูกค้าหลายรายเลยที่สนใจผลิตภัณฑ์ฟ้าทลายโจรเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ DOD เองก็อยู่ระหว่างการปรับสูตรผลิตภัณฑ์และก็ตกลงราคากับลูกค้าที่สนใจ เดิมก็มีรายการผลิตไปบ้างแล้วนะครับทีนี้ถ้าขั้นตอนนี้เรียบร้อยก็จะสามารถไปยื่นขอขึ้นทะเบียนกับอย.ได้ซึ่งน่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนในการขอขึ้นทะเบียน สาเหตุที่ออเดอร์ของผลิตภัณฑ์ฟ้าทลายโจรเข้ามาเยอะแน่นอนครับเป็นเพราะว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มันเร่งมากขึ้นผู้ติดเชื้อก็เพิ่มมากขึ้น สรรพคุณหลักๆของฟ้าทลายโจรก็คือแก้เรื่องไข้แก้อักเสบ ก็เลยมีผู้บริโภคหันมาสนใจสมุนไพรแบบนี้มากขึ้นซื้อเอาไว้เตรียมรับมือกับโควิด สิบเก้า ก็เลยทำให้สินค้าเป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับผู้บริหารของ DOD Biotech บอกด้วยบอกว่า ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเผชิญกับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า แต่ว่าทางบริษัทยังสามารถที่จะรับซื้อรับคำสั่งซื้อจากกำลังการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่ลดลงนะครับแต่ไม่ได้กระทบเยอะนะแล้วบริษัทเองก็มีความพร้อมเรื่องรายการผลิตอยู่แล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องลงทุนอะไรเพิ่มเติม
ค่ะ
ก็คนสนใจกันเยอะ
อืม
บริษัทก็ได้รับผลดีตามไปด้วยนะครับแต่ว่าการใช้ทุกๆอย่างก็ต้องต้องต้องมีความพอเหมาะพอดีอยู่เนาะแล้วก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยความต้องการเยอะมากถึงขั้นที่มีของปลอมด้วยคุณโสพล
ใช่ใช่ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะ
มีฟ้าทลายโจรปลอมออกมา
จริง
ก่อนซื้อดูให้ดีด้วยนะคะว่าซื้อที่ไหนซื้ออย่างไรมีประเภทแบบเอาเลขอย.ปลอมเอ่อเลขตำรับไปไปแปะไว้อย่างเงี้ย
อืม ปลอม จริงๆเราสามารถตรวจเช็คได้
ตรวจเช็คได้ค่ะใช่เช็คกับทางอย
ตรวจเช็คได้เข้าเว็บไซต์อย.แล้วก็พิมพ์ตามจะขึ้นเลย
ใช่ ใช่ค่ะนะคะอ่ะก็แหล่งที่มาที่เราซื้อด้วยนะ
อืม ใช่
นะคะต้องเชื่อถือได้ใช่นะคะ
น่าเชื่อถือแค่ไหน ครับ
มา